เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมอันนี้เป็นการลงทะเบียนนะครับ สามารถไป register ได้นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก นะครับ ตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมยังมีเวลาลงทะเบียนถึงอีก ห้า วันนะครับผมเกมนี้เป็นเกม Battle Royale นะครับผมหนึ่ง versus แปด นะครับผมอ่าไม่ใช่ที่แปดจนเหลือ หนึ่ง สุดท้ายนะครับผมใครที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับก็จะได้ชนะไปนะครับผมถามว่าเกมนี้ยากไหมผมบอกเลยนะผมว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับผมแล้วทุกคนน่าจะเล่นกันได้นะ เกมนี้ได้มี การร่วมนะครับผมกับ Cyber Guild นะครับผมใครที่มี NFT ก็สามารถเข้าไปเล่นได้สบายๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณกด ลงทะเบียนนะครับผม pre-register ให้เรียบร้อยนะครับผมพอ register เสร็จนะครับผมก็จะมีลิงก์มานะครับผม ซึ่งคุณสามารถไปชวนเพื่อนต่อได้นะครับผมอันนี้เป็นลิงก์ของผมนะครับคุณสามารถกดเข้ามาในลิงก์ของผมได้นะครับปลอดภัยไร้กังวลนะครับผม ส่วนหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นนะคือใน closed beta ครั้งนี้เนี่ยคุณถ้าคุณชนะอันดับหนึ่งนะครับคุณจะมีโอกาสได้รับ เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดี ซี นะครับผมซึ่งเป็นเหรียญนะแล้วก็มี Win up to นะครับผม Total Pro นะครับผมอีก ห้าหมื่น ยู เอส ดี ซี นะซึ่งมันอยู่ในหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับผม ถ้าคุณจะมีโอกาสได้รับก็ลองไปดูกันได้นะใน Closed Beta นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้ receive confirm นะครับผมที่จะได้รับ AirDrop นะหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี นะครับผมไปแน่ๆนะครับผมถ้าคุณเล่นนะครับผมจนถึง Open Beta นะครับในส่วนของ Closed Beta นะครับผมในส่วนของ Referral Reward นะครับผมคุณสามารถที่จะกดลิงก์ของผมนะผมจะได้รับ Reward Bonus มานะครับผมซึ่งแน่นอนก็เป็นสิทธิ์ของอแต่ละท่านนะครับผมที่ไปชวนเพื่อนต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้คร่าวๆครับผมแต่ส่วนหนึ่งที่ต้องอเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อที่หลายคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมคือการแนะนำนะครับผมในส่วนของ Fighting Action Game นะครับผมของตัว TROUBLEPUNK นะครับผมก็คือมีการแข่งขันในลีกนะ Player หนึ่งถึงกี่คนก็ช่างนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีการชนะนะครับผมหนึ่งถึงแปดสิบนะครับผมก็จะได้รับไปนะครับผมก็แปดสิบไปถึงหนึ่งร้อยก็จะได้รับไปอีกต่างหากนะครับผมใน pool นะ สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างไปนะครับอีกนิดนึงก็คือ เราจำเป็นต้องมีเหรียญนะครับผมเพื่อที่จะลงเพื่อจะให้เป็นเหมือนกับ ค้ำประกันไว้นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับในส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งหรือจะเป็นตัวการยืม NFT นะครับผมเพื่อจะเข้าไปเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งใน rank system นะครับก็มีหลากหลาย rank นะครับว่ากันไปนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะ ถ้าคุณไม่ได้เข้าเล่นเป็นในระยะเวลานานเขาจะลด rank คุณนะครับผมแล้วก็ โอกาสในการเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความสามารถพอสมควรนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมคุณไม่สามารถที่จะลด rank ของคุณเป็น lower rank ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะ เขาจะเช็คยังไงนะผมอาจจะเป็นแบบการแพ้หลายๆครั้งติดต่อกันก็อาจจะเป็นไปได้ต้องลองดูนะครับผมส่วนหนึ่งที่คุณจะสามารถ join Play to Earn ได้นะครับผมก็มีโอกาสในการได้รับนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมในส่วนของการที่จะไปฝากนะครับผมแล้วก็หลายๆส่วนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้เท่านั้นนะครับผมว่ามีโอกาสเป็นแบบไหนบ้างนะแต่เราอยากจะให้เห็นถึงเวลาจริงนะครับผมน่าจะเป็นช่วงเวลาในหลักกลางเดือนนี้นะครับผมที่พอเสร็จลงทะเบียนเสร็จก็จะมีการเปิดมาให้เราดูนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อนะครับผมสามารถเข้าไปซื้อได้ใน Immutable X นะครับผมก็จะไป browse อ่า NFT ดูได้นะครับผมก็จะมี NFT มากมายหลากหลายนะว่ากันไปนะครับผม ประมาณนี้จ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ